สหรัฐได้แสดงจุดยืนสนับสนุนไต้หวันมากยิ่งขึ้น โดยรัฐบาลสหรัฐแจ้งต่อสภาคองเกรสอย่างเป็นทางการว่าเตรียมขายอาวุธให้กองทัพไต้หวันอีก รวมมูลค่า สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ คาดจะมีผลในเดือนมกราคมปีหน้า ซึ่งอาวุธล็อตนี้ประกอบด้วยขีปนาวุธ Harpoon สี่ร้อย ลูก ตู้เก็บอะไหล่ สี่ร้อยสิบเอ็ด ตู้ และอุปกรณ์เสริมอีก หนึ่งร้อย ชุด ซึ่งนับเป็นการขายอาวุธครั้งที่ เก้า ให้กับไต้หวันนับตั้งแต่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เข้ารับตำแหน่ง
这一次哦，是继上一次，呃，美方对台军售呃新式侦照夹舱等三项武器装备之后，是持续依照台湾关系法以及六项保证，再次供售好我国所需要的防御性武器。
สหรัฐขายอาวุธใหม่ให้ไต้หวันสองครั้งในหนึ่งสัปดาห์ อาทิขีปนาวุธโจมตีทางบกระยะไกล ระบบยิงไกลแม่นยำที่กำหนดพิสัยได้ไกลถึง สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร จึงเกรงว่าอาจเกิดการตอบโต้จากจีนอีกครั้ง โดยกระทรวงกลาโหมไต้หวันย้ำว่าอาวุธของสหรัฐอเมริกามีคุณสมบัติตรงตามความต้องการด้านยุทธศาสตร์ทางทหาร และการป้องกันประเทศของไต้หวัน เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ไทยเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญเป็นเวลา สอง วัน นายสมพงษ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยในฐานะผู้นำฝ่ายค้าน กล่าวว่าขอให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีฟังเสียงของประชาชน เพราะวันที่ สิบหก ตุลาคมได้ใช้ความรุนแรงสลายการชุมนุม และวันที่ สิบห้า ตุลาคมก็ได้ประกาศใช้พรกฉุกเฉินร้ายแรง ดังนั้นจึงควรรับผิดชอบด้วยการลาออกจากตำแหน่ง พร้อมกันนี้ยังเรียกร้องให้ปล่อยตัวผู้ชุมนุมที่ถูกจับกุมเพื่อแสดงถึงความจริงใจในการยุติปัญหาที่เกิดขึ้น
การตั้งญัตติลักษณะนี้รังแต่จะซ้ำเติมสถานการณ์บ้านเมืองให้มันเลวร้ายขึ้นไปอีก ไม่สามารถที่จะเป็นทางออก ของสังคมได้แต่อย่างไร อย่างไรก็ตามท่านประธานที่เคารพ พวกกับผมก็ยังคงมีความตั้งใจ ที่จะใช้โอกาสในการอภิปรายครั้งนี้ เพื่อเสนอเสนอหาทางออกที่ดีที่สุดให้กับประเทศ
นายสมพงษ์แนะนำให้พลเอกประยุทธ์เปิดใจรับฟังข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ประท้วงและอย่าเตะถ่วงกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้ยืดเยื้อออกไป การประชุมสภาสมัยวิสามัญทั้งสองวันนี้เกรงว่าจะยากต่อการตอบสนองข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมเนื่องจากถูกระบุว่าเป็นการชุมนุมที่มิชอบด้วยกฎหมาย ขณะที่ฝ่ายจงรักภักดีต่อสถาบันกษัตริย์หลายสิบคนก็ได้สวมเสื้อเหลืองมาชุมนุมบริเวณหน้าสภาเรียกร้องให้อย่าหารือถึงประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสถาบันในการประชุมสภาและต้องไม่มีการปฏิรูปสถาบันเพราะพวกเขาพร้อมที่จะปกป้องสถาบันอย่างเต็มที่
พระบรมราชินี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาพัชรราชธิดา
ซึ่งเมื่อช่วงเย็นของวันที่ยี่สิบสามตุลาคมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันปิยมหาราชโดยตลอดเส้นทางเสด็จมีประชาชนสวมเสื้อสีเหลืองมาเข้าเฝ้ารับเสด็จอย่างใกล้ชิด
และโดยประชาชนต่างรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ หลังเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล
บางคนถึงกับก้มจูบฉลองพระบาทของพระองค์
พระที่นั่งอมรินทรวินิจ
กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมได้นัดรวมตัวกันที่สถานีรถไฟฟ้าสามย่านเพื่อเดินขบวนไปยื่นหนังสือต่อสถานเอกอัครราชทูตเยอรมนีประจำประเทศไทยเพื่อให้ตรวจสอบว่ามีการใช้พระราชอำนาจบนดินแดนเยอรมนีหรือไม่ ซึ่งหลังจากข่าวแพร่กระจายออกไป ก็มีกลุ่มคนเสื้อเหลืองจำนวนหนึ่งเดินทางมาถึงหน้าสถานเอกอัครราชทูตเยอรมนีก่อนกลุ่มผู้ชุมนุม เพื่อร่วมกันเดินขบวนและเปล่งเสียงคำว่าทรงพระเจริญ เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคมมีประชาชนที่อาศัยอยู่นครไถจงหนึ่งราย เข้ารับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ที่ผลิตโดยซาโนฟี หลังจากนั้น สิบ วันร่างกายมีอาการผิดปกติและรุนแรงขึ้น จนต้องเข้ารับการรักษาในห้อง ไอ ซี ยู ซึ่งถึงตอนนี้ยังใส่เครื่องช่วยหายใจ ผลการตรวจพบว่าผู้ป่วยเป็นโรคกูเรนแบร์ซึ่งเป็นโรคที่พบได้ยาก แต่จะเกี่ยวข้องกับการรับวัคซีนไข้หวัดใหญ่หรือไม่นั้นยังต้องรอผลตรวจอีกครั้ง
我们还持续请赛诺菲跟我们回报哈，那世界各地的相关的一些不良反应，好，那我们来做研判。
ด้านผู้ประกอบการซาโนฟีแถลงเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมย้ำว่าวัคซีนของไต้หวันผ่านการทดสอบตามมาตรฐาน และหลังจากผ่านการตรวจสอบของกรมควบคุมอาหารและยาแล้ว จึงสามารถนำไปใช้ได้กรมควบคุมโรคไต้หวันได้รับแจ้งว่าประชาชนมีผลข้างเคียงจากการรับวัคซีนรวม ห้าสิบเอ็ด ราย ในจำนวนนี้เป็นของซาโนฟี สิบสอง ราย ซึ่งยังไม่รวมผู้ป่วยล่าสุดที่ต้องรอผลการทดสอบว่าเกี่ยวข้องกับวัคซีนหรือไม่ ตอนนี้สิงคโปร์ประกาศหยุดฉีดวัคซีนของซาโนฟีทั้งสองชนิดแล้ว ด้านกรมควบคุมโรคไต้หวันยังไม่ปฏิบัติตาม
台湾，因为我们现在其实呃有三家的公费疫苗，到现在已经施打了四百万剂，也没有发生类似像韩国的这个这样的一个事事件。那有发生的这个不良反应的部分，也都还在跟呃去年同期的一个比较，也都还在预期之中。
นายจวงเหรินเสียงกล่าวว่าตอนนี้ในประเทศมีผลข้างเคียงไม่ดีจากวัคซีนซาโนฟีที่ถือว่าไม่ได้นอกเหนือความคาดหมาย แต่ก็ยังต้องติดตามการตัดสินใจของสิงคโปร์อีกครั้ง และได้ขอข้อมูลรายงานผลข้างเคียงจากผู้ผลิตไปแล้ว